เมื่อโควิดระบาดมาถึงชุมชน และคนในครอบครัวเป็นกลุ่มเสี่ยง การออกไปข้างนอกเป็นเรื่องยาก แหล่งอาหารข้างบ้านจึงมีความสำคัญ
นะครับก็ ขอแต่ พลังความสามัคคีพี่น้องทุกครัวเรือน
หลังจากที่บ้านยางชุมตรวจพบว่าแม่ค้าร้านส้มตำท้ายหมู่บ้านติดเชื้อโควิด คุณตาซึ่งได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง และผลตรวจเบื้องต้นออกมาเป็นลบ ไม่พบเชื้อ แต่ก็ยังต้องกักตัวตามมาตรการการเฝ้าระวังของหมู่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน สิบสี่ วันที่ไม่ได้ออกจากบ้าน เราจะทำยังไงกันดี คนในครอบครัวต่างปรึกษาหารือกัน เริ่มจากการสำรวจแหล่งอาหารที่มีอยู่บริเวณรอบๆบ้าน แหล่งโปรตีนมาจากปลาในสระหน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็น ปลานิล ปลาดุก ปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลาช่อน ปลาทับทิม มีไก่จากคอกข้างบ้าน มันเทศหวานหวาน แหล่งวิตามินและเกลือแร่ ผักสวนครัวและสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็น ผักบุ้ง ผักกระเฉดน้ำ มะเขือพวง พริก ใบกะเพรา มะกรูด มะนาว บวบ ผักชะอม ผักปัง มะละกอไชยา ข่าตะไคร้ แหล่งผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย ฝรั่งลูกดก ละมุดหวานหวานชื่นใจ เมื่อมีวัตถุดิบชั้นดี ครบครัน ปลอดสารพิษ สามารถนำมาประกอบอาหารคาวหวานได้อย่างหลากหลายชนิด ดูเหมือนว่า สิบสี่ วันที่ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้าน จะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอีกต่อไป หลังจากกักตัวครบ สิบสี่ วัน และผลตรวจรอบที่สองเป็นลบ คุณตาก็สามารถออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้ตามปกติ แต่ก็ยังต้องรักษาระยะห่าง และใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี ต่อให้คุณตาต้องกักตัวเป็นเดือนหรือเป็นปี คุณตาก็ไม่กังวลเรื่องอาหารใดๆอยู่แล้ว เพราะมีตลาดอยู่ข้างบ้านนี่เอง